สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงศาสนาอิสลาม นิกายชีอะห์ ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาเอกเทวนิยม มีคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์คือคัมภีร์อัลกุรอาน และสาวกของศาสนาอิสลามเรียกว่ามุสลิม มุสลิมส่วนใหญ่เป็นนิกายซุนนี คิดเป็น 75-90% ของมุสลิมทั้งหมด นิกายที่ใหญ่อันดับสองคือชีอะห์ คิดเป็น 10-20% ชีอะห์เป็นนิกายหนึ่งในศาสนาอิสลาม นับถือพระเจ้าองค์เดียว และท่านนบีมุฮัมมัด นบีคนสุดท้าย แต่หากมีความแตกต่างกับซุนนีในเรื่องของผู้นำศาสนาต่อจากท่านนบีมุฮัมมัด ว่ามาจากการแต่งตั้งของพระอัลลอฮ์และท่านนบีมุฮัมมัดเท่านั้น อย่างที่ทราบ ศาสนาอิสลามมีกฎข้อบังคับมากมายที่ควรปฏิบัติ เพื่อให้ผู้นับถือไม่มีความประมาทในชีวิต อาทิเช่น ห้ามตั้งหุ้นส่วนหรือภาคี หรือนำสิ่งใดมาเทียบเคียงกับพระอัลลอฮ์ ห้ามกราบไหว้บูชาสิ่งสมมุติ ห้ามเชื่อเรื่องดวงชะตาราศี ห้ามเล่นการพนัน ห้ามกินสัตว์ที่ตายเองและสัตว์ที่มิได้เชือดด้วยพระนามของพระอัลลอฮ์ ยกเว้นปลา สัตว์น้ำ สัตว์ทะเล ห้ามกินอาหารอย่างฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย ห้ามเสพหรือขายของมึนเมาทุกชนิดและสิ่งเสพติด ห้ามประเวณีกับหญิง หรือห้ามอ่านหรือสนับสนุนสื่อที่นำไปสู่การผิดประเวณีและอบายมุข ห้ามฆ่าสิ่งมีชีวิตโดยเจตนาโดยปราศจากความเป็นธรรม ห้ามติดสินบน ห้ามสู่รู้เรื่องส่วนตัวของผู้อื่น ห้ามเฉยเมยเมื่อมีคนทักทาย ห้ามบริโภคอาหารที่รู้ว่ามาจากการทุจริต ห้ามกระทำการใดๆที่สร้างความเดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่น ห้ามเข้าไปในบ้านผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ห้ามประกอบอาชีพที่ขัดต่อศีลธรรม ห้ามทำแท้ง คุมกำเนิด ห้ามเป็นคนหลงชาติ หลงตระกูล ห้ามกักตุนสินค้ากำไรที่เกินควร ห้ามขายสินค้าที่มีคุณภาพต่ำ ห้ามสตรีเปิดเผยอวัยวะที่พึงสงวน นอกจากใบหน้าและฝ่ามือ ห้ามแต่งกายด้วยเสื้อผ้าบาง รัดรูปทรงรูปร่างยั่วยวนเพศตรงข้าม ห้ามใช้เวลาและทรัพย์สินไปในทางที่ไร้ประโยชน์ ห้ามร่วมรักประเวณีกับภรรยาขณะที่มีประจำเดือน ห้ามเรียกผู้อื่นด้วยฉายาแทนชื่อของพวกเขา ห้ามคบค้าสมาคมกับคนเลว ห้ามหนีทัพขณะประจัญบาน ห้ามเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยทุกชนิด ห้ามถ่ายปัสสาวะและอุจจาระลงแม่น้ำลำคลอง ห้ามอิจฉาริษยา ห้ามเป็นพยานเท็จ ห้ามบิดพลิ้วผิดสัญญา ห้ามเบียดเบียนทรัพย์สินของเด็กกำพร้า ห้ามสิ้นหวังในพระเมตตาของพระอัลลอฮ์ ห้ามสัมผัสมือกับผู้ที่แต่งงาน ห้ามแต่งตัวเลียนแบบกับเพศตรงข้าม ห้ามมีพฤติกรรมรักร่วมเพศ ห้ามฆ่าตัวตายไม่ด้วยวิธีใดก็ตาม มุสลิมเชื่อว่าพระเจ้าเป็นหนึ่งและหาเปรียบไม่ได้ และจุดประสงค์ของการดำรงอยู่คือเพื่อรักและรับใช้พระเจ้า มุสลิมยังเชื่อว่าศาสนาอิสลามเป็นบรรพศรัทธาฉบับสมบูรณ์และเป็นสากลที่สุด ซึ่งได้ประจักษ์มาแล้วหลายครั้งก่อนหน้านั้น หลักคำสอนของอิสลามแบ่งไว้ทั้งหมด 3 หมวดดังนี้ คือ 1. หลักศรัทธา 2. หลักจริยธรรม และ 3. หลักการปฏิบัติ นิกายซุนนีและชีอะห์ ทั้งสองมีความขัดแย้งกันมานานตั้งแต่สมัยศาสดามูฮัมหมัดได้ถึงแก่กรรมลง ถึงขนาดต้องรบราฆ่าฟันกันมาตลอดสมัยประวัติศาสตร์ของศาสนาอิสลามอันยาวนาน จึงขออธิบายพอสังเขปได้ดังนี้ ชีอะห์เป็นหนึ่งในสองแขนงใหญ่ของศาสนาอิสลาม ชีอะห์แปลว่า สาวกของอาลี เนื่องจากเชื่อถือว่าศาสดามูฮัมหมัดได้แต่งตั้งอาลีเป็นบุตรเขยของศาสดา เป็นผู้สืบทอดประมุขของศาสนาอิสลาม แต่อาลีถูกลอบสังหาร และบุตรชายสองคนของอาลี คือ ฮัสซาน ก็ถูกวางยาพิษจนถึงแก่ชีวิต และฮุสเซนก็ถูกล้อมสังหารพร้อมกับสหาย 72 คน ในการรบที่เมืองคาร์บาลา ในอิรัก เมื่อ พ.ศ. 1223 ซึ่งในการที่ฮุสเซนถูกสังหารนั้น ถือเป็นวาระที่ชีอะห์แยกกับซุนนีโดยเด็ดขาดตั้งแต่นั้นมา ศาสนาอิสลามไม่บริโภคเนื้อหมู เนื่องจากในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า มันเป็นสัตว์แยกกีบ และมีผ่ากีบ แต่ไม่เคี้ยวเอื้อง จึงเป็นสัตว์ที่มีมลทินแก่เจ้า อย่ารับประทานเนื้อสัตว์ของสัตว์เหล่านี้เลย และเจ้าก็อย่าแตะต้องซากของมัน มันเป็นมลทินแก่เจ้า แต่ก็สามารถรับประทานได้ในเหตุที่จำเป็น เช่น อดอยากขาดแคลนไม่มีอะไรประทังชีวิต หรือหากโดนบีบบังคับก็สามารถรับประทานได้ ชีอะห์เป็นนิกายที่มีผู้คนนับถือมากเป็นอันดับสองของศาสนาอิสลาม โดยช่วงปลายศตวรรษที่ 2000 มีประชากรชีอะห์อยู่ที่ร้อยละ 10 ถึง 15% ของมุสลิมทั้งหมด และสำนักชีอะห์ 12 อิหม่าม และสำนักชีอะห์ที่นับถือมากที่สุดโดยในปี 2012 คาดว่ามีอยู่ร้อยละ 85% มีหลายช่วงที่กลุ่มนิกายชีอะห์ถูกประหาร ในปี ค.ศ. 1514 สุลต่านเซลิมที่ 1 ทรงมีรับสั่งให้ประหารชาวชีอะห์อนาโตเลีย 40,000 คน สุลต่านเซลิมที่ 1 ทรงดำเนินไปไกลมาก จนมีประกาศว่าฆ่าชีอะห์หนึ่งคนเท่ากับการฆ่าชาวคริสต์ถึง 70 คน ภายใต้การปกครองของซัดดัม ฮุสเซน ในประเทศอิรัก ชาวมุสลิมชีอะห์ส่วนใหญ่มักถูกจำคุก ทรมาน และถูกฆ่า และในเดือนมีนาคม ค.ศ. 2011 ทางรัฐบาลมาเลเซียได้ประกาศให้ชีอะห์เป็นสังกัดที่แปลกแยก และถูกห้ามให้เผยแพร่หลักศรัทธาของพวกเขา แต่ยังคงดำเนินตามศาสนพิธีได้ตามพื้นที่ส่วนตัว เพิ่มเติม กลุ่มตาลีบันจากประเทศอัฟกานิสถาน นับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนี